บิ๊กแจง ซิ่งทดลองขับรถสายตรวจคันใหม่ ย้ำเลือกสิ่งที่ดีที่สุดตอบโจทย์ผู้ปฏิบัติ เปิดนาทีบิ๊กแจงพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผบ.ตำรวจทดลองขับรถจักรยานยนต์สายตรวจคันใหม่ ย้ำเป็นการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดตอบโจทย์เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติส่วนเรื่องราคาเบื้องต้นตกคันละเกือบ 100,000 บาท รวมอุปกรณ์ส่วนควบด้วย เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการจัดซื้อรถจักรยานยนต์สายตรวจเพื่อทดแทนรถจักรยานยนต์เก่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผบ.ตำรวจได้มีการเยี่ยมชมพร้อมทดลองขับรถจักรยานยนต์สายตรวจรุ่นใหม่ด้วยตนเองซึ่งเริ่มใช้มีการแจกจ่ายให้กับตำรวจสายตรวจทั่วประเทศประมาณ 14,000 คันตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาเป็นวันแรก รถจักรยานยนต์สายตรวจคันใหม่ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อโดยผู้สื่อข่าวถามว่ามีความพิเศษอย่างไรทำไมถึงเปลี่ยนรถสายตรวจมาใช้รุ่นนี้พลตำรวจเอกกรชัยระบุว่ารุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ใช้คลัตช์อย่าง CBR 300 ส่วนความเร็วก็ใช้ได้ 160 cc รุ่นนี้มันสะดวกสบายดูจังหวะนั่งถ้าเป็น CBR เนี่ยคนหนึ่งหัวเชิดแล้วคนนั่งหลังจะลำบากมากเพราะว่าเบาะมันเล็กไม่เหมาะกับการออกตรวจหรอกเรามองแล้วว่า CBR ยังใช้ได้ไหมยังใช้ได้แต่อันนี้ Honda ADV 160 จะสะดวกกว่าพลตำรวจเอกกรชัยกล่าวย้ำอีกว่าคือคำว่าสะดวกเรามองคนใช้จริงๆสิ่งเหล่านี้เราสำรวจกับคนใช้มาด้วยคือผู้ปฏิบัติว่าเขาอยากได้รถแบบไหนรถแบบนี้จะเป็นรถที่สามารถจะเข้าซอกซอยก็ง่ายติดตามก็ง่ายและมีความเร็วต้นสูงคือสามารถทำความเร็วได้ดีเพราะฉะนั้นผู้ใช้ก็จะรู้สึกมีความมั่นใจไม่ว่าจะเบรกก็จะเป็น ABS โช้คหลังอย่างดีระดับต้นๆของโลกคือเราต้องการทั้งการทรงตัวสมรรถภาพรถระยะเบรกความปลอดภัยของผู้ใต้บังคับบัญชาเราถามจากเขาแล้วเขาชอบแบบไหนโดยเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้เขาใช้แล้วรู้สึกว่าการ service การดูแลก็ง่ายไม่วุ่นวายไม่ต้องอะไรมากไม่เป็นภาระส่วนเรื่องราคาตกคันละประมาณเกือบ 100,000 บาทมีอุปกรณ์ส่วนควบด้วยก่อนที่เราจะซื้อเราสำรวจแล้วร้านซ่อมศูนย์ซ่อมตามจังหวัดต่างๆต้องมีทุกที่เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องการ service ผู้สื่อข่าวถามอีกว่ารถสายตรวจ CBR 300 ของเดิมยังใช้ได้ไหมพลตำรวจเอกกรชัยกล่าวว่าถ้ายังใช้ได้ก็ใช้เพราะยังอยู่ในสภาพที่ดีรถพวกนั้นเรียกรถใช้ความเร็วบนถนนที่เป็นไฮเวย์จะทำความเร็วได้ดีแต่คันใหม่เอาไว้ใช้ตามตรอกซอกซอยไล่ตามคนร้าย CBR เวลาเข้าซอยลำบากและมันใหญ่เบาะข้างหลัง CBR จะแคบมากใช้ภาษาง่ายๆก็คือคนนั่งจะปวดก้นเลยแต่ถ้าเป็นคันใหม่จะนั่งได้นานนั่งเป็นชั่วโมงก็นั่งได้